สวัสดีครับมาพบกันเลยนะครับกับรายการDHOMKLONG วันนี้รายการDHOMKLONGของเราจะพาทุกท่านไปดูพฤติกรรมของเด็กคนหนึ่งที่มีความสดใสแอ๊บแบ๊วน่ารัก เราจะไปพบกันเลยนะครับ เขามีชื่อว่าน้องโบอิงครับ
โอ้ย ไปละไปเที่ยวละ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรนะ นิ้วโป้งยู ฮะนิ้วโป้ง
และเขาก็ว่ากันว่าน้องโบอิงเป็นเด็กที่เรียบร้อย โบอิงเรียบร้อยจริงๆ เคยมีคำโบราณบอกว่าหากเด็กจับต้องอะไรบ่อยๆ นั่นแหละคือคำใบ้ในอนาคต
โบอิง ยิงมานี่ก่อน ทำหน้าซึ้งมาทำหน้าซึ้ง ดูเป็นคนที่เรียบร้อยมาก ยิ้มหน่อยก่อน
โบอิงเรียบร้อยจริงๆ
โอ้ รู้คนนะ กูรู้กูรู้ หน้าบู แม่กาดอยู่ก็ซื้อขนม เออ
อยน่ารัก
ไปให้ก่อนไปให้ก่อน ไป ขอป้าถ่ายรูปก่อน
และโบอิงไม่เคยงอแงเลย
เอ๊ะเอ๊ะพละปะขนม กินละ
แต่เศร้าจัง โบอิงไม่ค่อยชอบทานขนมสักเท่าไหร่ครับ
อืมอร่อยจังเลย อร่อยจังเลยค่ะ
ขนม ขนม ขนมปัง
อืม แกไม่ทำเยอะเลย แกนะ แกนะทำเยอะเลยว่ะ
ตรงไหน ตรง อ่า อ่า
โบอิงเป็นเด็กที่เรียบร้อยมาก เฮ้ยมาแล้วแต่ว่า โบอิงบอกก่อนอีกอีกอีกสิบสองปีโบอิงโบอิงคุยก่อน เอาอีกสิบห้าปีเอา สิบห้าปี มีอะไรจะบอกตัวเองไหม สิบห้าปีมีอะไรจะบอกกับตัวเองไหม สารภาพมา หายอ่ะ เอาไปแล้วเนอะอุ้ยไปแล้วเนอะไปแล้วเนอะ โอ้ยโดนเกาะอ่ะ มีอะไรจะบอกกับตัวเองไหม อีกสิบห้าปีมีอะไรจะบอกกับตัวเองไหม ดูดู ดู แรงเยอะอ่ะ บายบายก่อนบายบาย บายบายกล้องก่อน บายบายก่อน วิ่งเซ นิวโปงยู
และนี่คือภาพความทรงจำของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องโบอิง เรามารอดูกันนะครับว่าอีก สิบห้า ปีน้องเขาถ้ากลับมาดู เขาจะว่าตัวเองว่ายังไง สำหรับวันนี้DHOMKLONGขอขอบคุณนะครับสำหรับน้องโบอิง อย่าลืมนะครับอีก สิบห้า ปีมาดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์เราด้วย บ๊ายบาย